สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในงานเสวนาคนรักไผ่ครั้งที่ 11 นะครับ ปักธงชัยนะครับ โคราช อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับ วัน เข้าอบรมวันที่ 3 นะครับ อันนี้ก็เป็น งานที่กลุ่มเครือข่ายคนรักไผ่ของเรา ได้สอนให้กับ ผู้เข้าอบรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ศาลาจะเรียกว่าศาลาก็ได้ หรือจะเรียกว่า กระท่อมก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ความกว้างอยู่ที่3 คูณ 4 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้าง แต่ที่เด่นกว่านั้นคือ เราใช้ไม้ไผ่ขนาดใหญ่มาดัดโค้งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ทรงหลังคา2ชั้นนะครับ เห็นไหมครับ จะมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ข้างหน้านี่เป็นชั้นแรกนะครับ อันนี้ก็ข้างหลังนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่2นะครับ นี่นะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่ว่า เราสอนให้กับ ผู้เข้าอบรมกันนะครับ ไม้ไผ่ที่เราใช้นี้ก็จะเป็นไม้ไผ่แช่น้ำยานะครับ ครับ ตัวนี้เราใช้โครงสร้างขนาด ทั้งเสาทั้ง คือทั้งแปนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ขนาด 5 นิ้วถึง 8 นิ้วนะครับ เสาก็จะเป็น ประมาณ 8 นิ้วนะครับ นี่ครับ เสร็จออกมานี่คงจะสวยน่าดูนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้นะครับ งานเสวนาคนรักไผ่ที่ บ้านไร่ภูกำไลปักธงชัยนะครับ โคราชนะครับ นี่ครับ วันที่ 3 แล้วนะครับในการอบรมผู้เข้าอบรมยัง มีความรู้สึกตื่นเต้นอยากให้เสร็จนะครับ แต่การสร้างหลังขนาดนี้ไม่เสร็จง่ายๆนะครับครับ ที่ช้าเพราะว่าเราต้องเน้นโครงสร้างก่อนนะครับเน้นนั่งร้านก่อนนะครับ การทำงานไม้ไผ่นะครับ หลังนี้ก็ตกอยู่ประมาณที่ 500,000 600,000 นะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวผมมาถ่ายทอดติดตามให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ